ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตามใจเอฟซี สิใส่หั้นหลังหนึ่ง แล้วก็สิย้ายไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นำฮิมดอนปู่ตาไปนี่ล่ะพี่น้องผม นี่เป็นดอนปู่ตา นี่เป็นปู่ช้างของเฮา เพิ่นสิบ่เสีย เอฟซีแนะนำมาว่าให้ใส่ข้างดอนปู่ตา บ่าวมีสิใส่ไปเบิดนี่ หม่องใดมีน้ำอุจูอีจีนำข้างดอนปู่ตา นำไฮ่นา นำไฮ่นาไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่พูดพร่ำทำเพลง มาแล้วก็ลุย ได้เบ็ดมา 10 กว่าหลัง เพราะว่าบ่าวมีคิดว่า 10 กว่าหลังน่าจะเพียงพอพี่น้อง 10 กว่าหลังน่าจะเพียงพอเนาะครับเนาะ เหยื่อเป็นเหยื่อขี้ไก่เดือน โอ้ คือสนมนี่พี่น้อง โอ้ เป็นสนม พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นสนมเด้อครับเด้อ นี่ นี่เขาเอิ้นว่าสนมนี่ เห็นบ่ แผ่นดินสิสะเทือนนี่ ครั้งแรกในชีวิต หลังจากที่บ่าวมีไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยตั้งโดน นี่เขาเอิ้นสนมพี่น้องนี่ นี่คันล้มลงไปนี่หลิบหัวเด้พี่น้องนี่ นี่ คันล้มลงไปหลิบหัวครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลองเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแล้วก็ใส่ไปเลยหลังหนึ่ง อย่าลองครับ ใส่หลังหนึ่งพี่น้องผม นะ เนี่ย โอ้ อันตรายพี่น้อง อันตราย เหยื่อเป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนนะครับเด้อ ภาษีว่าบ่าวมีบ่บอกอ่ะ นี่ ขี้ไก่เดือนของเฮา เอาดินออกก่อน โอ้ ขี้ไก่เดือนเหยื่อ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับเด้อ เป็นเหยื่อไส้เดือนพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีปักหลังแรกเลย ปักนี่โลดพี่น้องนี่ นี่ เขาเอิ้นว่าโคนดูด หรืออีกนัยหนึ่งเขาเอิ้นว่าโคนดูดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อย่าหลิอย่าลองเป็นเด็ดขาด นี่ครับ ปักสูงส่ำนี่ ให้มันโดดกินเรา บ่ให้มันเต้นหลาย ก็สิมั่นใจละ พี่น้องก็ว่ากบใหญ่ ก็กบใหญ่พี่น้อง เอา หลังที่สอง นี่เขาเอิ้นโคนดูดพี่น้อง นี่ เบิ่งเด้อ บ่าวมีอยู่ให้เบิ่งนี่ นี่ นี่เขาเอิ้นโคนดูดเด้อครับเด้อ นี่ นี่แผ่นดินมันสะเทือนเห็นบ่ ไป ห่างกันจักหลัง เหยียบ บ่ได้เหยียบเขาเพิ่นดอกเว้ย หลังที่สองพี่น้องผม เดี๋ยวจัดให้ อย่าตกกันแล้วกันฝน นี่ปลา กบมันออกมาแท้พี่น้อง นี่ครับ พอดีแล้วพี่น้องนี่ พอดีแท้ๆ ไปต่อเฮา เอ้ย บ่ได้เหยียบเขาเด้อพี่น้องเอ้ย พาหม่องใดพาไปบ่ได้เฮาบ่ไปเด้อพี่น้อง นี่มีน้ำหลาย พวกบ่ฮู้จักหม่องกบใหญ่อยู่พี่น้อง เขาเจ้า โอ้ย เอามีฮอยใส่ตัวนี้ มีฮอยใส่แล้วพี่น้องนะ มันก็น่าซ้ำขี้เก่าเลยพี่น้องผม มีฮอยใส่ตุ่มใส่เบ็ดนี่ นี่ มีฮอยใส่ บ่สน เฮาบ่สน หมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ หมานไผหมานมัน นี่ละหม่องหนึ่ง ดีงามบ่พี่น้อง เบิ่งเอาเลยครับเด้อ นี่ ไป โอ้ บ่าวมีบ้านบ่าวมีใส่ผู้เดียว คือเป็นฮอยตุ่มก็เป็นละพี่น้อง เบ็ดบ่ทันเห็นนะ โอ้ เอามีฮอยย่างพี่น้องผม มีฮอยย่าง เดี๋ยวย่างนำไปเบิ่ง เอา เป็นน้ำ เป็นน้ำ ใส่โลดแล้วคันแนวนี่พี่น้อง เขาเจ้ามาหยังเนาะ โอ้ มาหาเกี่ยว เขาเจ้ามาหาเกี่ยวเอาบอนพี่น้อง นี่ เป็นบอน เป็นน้ำ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เป็นน้ำอยู่ในดอนปู่ตาเฮา เดี๋ยวบ่าวมีสิใส่ให้เบิ่งทีเด็ดแน่นอนพี่น้อง นี่ละของแท้ ป่าแนวนี่ละสุดยอดแล้ว นี่พี่น้องผม ปักให้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ นี่เหยื่อดินจังสิ บ้า หลอดให้มันหูไป ถอยขึ้น ป่าคักๆ ตัวนี้ เอ บ่ได้ใส่ไกลพี่น้อง คันแนวนี้บ่ได้ใส่ไกล นี่ใส่น้ำหมู่นี่ได้เลย เดี๋ยวบ่าวมีสิพาใส่น้ำหิมก่อน นี่ครับ เหยื่อเฮา นี่ครับ เป็นขี้ไก่เดือนเนาะครับเนาะ ขี้ไก่เดือนให้มันดิ้นได้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิไวต่อกบคันมันดิ้นได้ ปักพี่น้องผม นี่เบิ่งหม่องปัก ปักลงไป แล้วก็ไอ้นี่ให้มันซ้ำนี่ นี่ บ่มีหลุดพี่น้อง บ่มีหลุด ไป ต่อ อุ้ย มีแต่น้ำ ย่านแต่สนมแล้ว ลมบัวหลิบหัวเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยคว้างหนูก็มีพี่น้อง คว้างหนูก็มี <laughs> นี่คว้างหนูเห็นบ่นี่ นี่ คว้างหนูพี่น้องพาคว้างหนูเลยโอ้ย นี่ละกบใหญ่อยู่ดีพี่น้อง นะ ใส่นี่ละ นี่ FC บอกให้เกี่ยวดอนปูตาเลยว่าซั่น ไป จำเบ็ดเจ้าของได้บ่นี่แหละคือปัญหา โอ้ ผมมีหลังหนึ่งพี่น้อง จัดไปจวด ใส่เลยสิกระเดียนก็ได้ นี่ครับขี้ไก่เดียนเฮา บ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อมันเข้าใจว่าขี้ไก่เดียนตายบ่แม่นพี่น้องผมเป็นโตอยู่นี่แหละ มีหมองย่างบ่น้อข่อย โอ้ยบ่มีหมองใส่เด้พี่น้องบาดนี่โอ้ แวบ นี่เป็นคลองน้ำ ได้สองหลังพี่น้องได้สองหลัง อึบอึบ มีน้ำบ่นี่ ที่เด็ดพี่น้อง ที่เด็ด อันนี้บ่ต้องโคเล่เด้อพี่น้องเด้อนี่ มองนี่บ่ต้องโคเล่นี่ ที่เด็ดเลย นี่จังสิติดดอน ทับเล่นี่สุดยอด เพราะว่าทางในเฮาเป็นดอนเบิดแล้วเนาะครับเนาะ เข้าไปทางในก็เป็นดอนเบิดแล้ว นี่บ่ไอ FC แนะนำมาเองนี่ครับนี่ให้ใส่ดอนปูตาบ้าวมีก็มาใส่ให้เลยครับเด้อเอาจัดไป นี่ ใส่จังซี่เลยพี่น้อง เสี่ยบ่าวมี นี่ ว่าแต่ขี้ไก่เดือนมันดิ้นได้พี่น้อง เห็นบ่ครับ ว่าแต่ขี้ไก่เดือนมันดิ้นได้เด้อครับเด้อ นี่ สุดยอดแล้ว มานี่อีก เอ๊ะ อีหยังเขาเจ้าวะนี่ ปลาเข็ดนี่ นี่อีกหลังหนึ่ง คือตากล้องบ่มีผู้ใดกล้าเสี่ยงตายมานำบ่าวมี <laughs> จริงๆ ของหมู่นี้บ่าวมีต้องมาเอง บ่าวมีบอกแล้วให้มีคนมานำนั่น บ่มีผู้มานำพี่น้อง เขาย้าน บ่ฮู้ว่าเขาย้านอีหยัง เอาไป เฮาสิสอดใส่พี่น้องไป ได้สองหลังท่อนแล้วอยู่นี่ บักเอฟใหญ่ก็พอ โอ้ย ไปบ่ได้พี่น้อง สุดซ้ำนี่ คันฟังพุ่นเดี๋ยวเฮาขี่รถไปอีกข้างหนึ่งเด้อครับเด้อ หนึ่ง สอง ไป มันไปบ่ได้ครับ ไปไม่ได้เราไม่ไป ใช้เวลาอยู่ดอกเว้ย อ่ะ ไปพี่น้องผม บ่ว่ามันกินแล้วก็งึดตายเลยเว้ยพี่น้อง บ่าวมีสิเว้าหยังให้ฟังจังหนึ่ง บ่าวมีมาถ่ายทอดสดมื้อเช้านี่แม่นบ่ เบิ่งเอาพี่น้อง เสียแล้ว สาดผืนหนึ่งกับหมอนสองหน่วยอยู่นี่เด้อครับเด้อ เสียแล้วพี่น้อง น้ำก็ล้น น้ำล้นได้นี่ บัดแห้งสิก็บ่สูบ น้ำล้นสางพี่น้อง ปกติบ่าวมีต้องเอาไว้นี่ คือบ่าวมีบ่เข้าใจ เอามาให้นอน เอามาให้ปูนั่ง สาดบ่อยู่ หมอนบ่อยู่ นี่เสียไปเลย มื้อเช้าเห็นถ่ายทอดสดนำกันอยู่แม่นบ่ มื้อวานถึงมื้อเช้า เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่เอาไปเอามาคืนเด้อ น้องนุ่งที่เบิ่งอยู่ รับรองว่าเป็นผู้เฒ่าแน่นอน โอ้ย พุ่นปูอยู่พุ่น คันฝนตกสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ นั่น นี่พี่น้อง นี่คือบ่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย บ่าวมีบ่มัก บ่มักแนวนี้ นี่ เอามาปูนอนบ่รับผิดชอบดีบ่าครับ ฝนตกมื้อแลงสิเป็นจังได เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเก็บก่อนครับ ก่อนอื่นไปใส่หม่องนี่จักหลังหรือสองหลังบ่พี่น้อง จักหลังเนาะพี่น้องเนาะ มันเหลืออยู่จักหลัง ไปใส่ผุ่นสี่ห้าหลัง เอ้า ใส่นี่สองหลังเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่จักสองหลัง เพราะว่ามันติด มันอยู่ในดอน มาเทียบกบใหญ่ นี่ครับ ไปเก็บ นายได้แนวนี่ เอามาให้นอนดีๆ คันยามฮ้อนยามใดสันดีอัน เฮ็ดจังซี่ได้จังได๋ เด็กน้อยเด็กดากหมู่นี้ เอาคุณพ่อ มา มา พาใส่เบ็ด ใส่เบ็ด สิใส่หิมนี่อยู่ เห็นกบตนหิมนี่หลังหนึ่ง แล้วก็ไปหม่องนี่สองหลัง ใส่เบ็ดกบครับ ใส่เบ็ดกบ เมี้ยนสาดเมี้ยนใดเด็กน้อย คือเฮาเอามาไว้ให้นอนดีๆ แบบที่ชุ่มเย็น แต่มันเอามาปูไว้ทวนบ่เก็บแหม โอ้ นิสัยบ่ดีอีหลี ได้ละลงทางใด โอ้ย ง่าไม้หักตัน เขาก็บ่ดึงออก เขาผันมานอนได้ ซุ่มป่าไผ่เอ้ย โอ้ เห็ดก็มี เห็ดบ่าวมีบ่ทันได้มาเก็บเอา เอา แก้วก็แตก นี่เห็ดบ่าวมีบ่ได้มาเก็บ แก้วก็แตก เขาเอาแก้วมาดึกแตกพี่น้องนั่น นี่แก้วกินเหล้านี่ เสี่ยงบ่กับคนที่ย่าง เดี๋ยวบ่าวมีสิเก็บออก ขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อน โอ้ย เหลืออกเหลือใจนี่เว้ย นี่แหละครับ ฮอยคนย่างอยู่พี่น้อง นี่ละ มันสิถืกลักยามใส่ได้บุเลยยัน เอา นี่หลังหนึ่งพี่น้อง นี่หลังหนึ่ง นี่ แจ๋วพี่น้องผม คันเลิกกว่านี้ก็ในดอนแล้ว คือนำไปอยู่ว่าสายน้ำ บ่เอาละ สองหลังพอ ฮอยกระแต ฮอยกระรอกมากิน ฮอยไก่ป่าหลาย เอา ผู้ใดมาใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ คันเบ็ด บ่แม่นของบ่าวมีเด้นี่ คนเขาสิมาใส่เอากบ ให้มันคุ้นชินกับกินอีก นี่ครับ วิธีใส่เบ็ดสา บ่าวมีสิบอก บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้นี่ เอาจริง นี่ครับ นี่ ก็สิใส่เบ็ดกบ นี่เลยครับ นี่ บ่แม่นใส่เอาปลาเนาะครับเนาะ นี่ เห็นกันชัดๆ ไป โอ้ คนนี่แปลกแท้วะ เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ หวังว่าสิหมาน มื้ออื่นมายามนำกัน ถ้ามืดๆ พุ้นละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม อ่ะ ปู่ช้างมันหมานเด้อ ปู่เด้อ ขออนุญาตบาดคำ